กลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ คนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรทายสิคะกำแพงเพชรมีอะไร แน่นอนค่ะ กล้วยไข่นั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะเขามีการปลูกกล้วยไข่กันเยอะมากเลย จนกลายเป็นผลไม้ที่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเลยค่ะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงของจับกระแสเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปีใหม่อยู่ที่เมืองที่รวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือเมืองกำแพงเพชร โอ้โห เพชรยาวขนาดนี้ก็ต้องรวยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ขอโทษสำหรับมุกที่ไร้สาระของดิฉันด้วยนะคะ แต่ต้องบอกว่าที่นี่มีของดีมีสาระแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ นั่นก็คือกล้วยไข่กำแพงเพชร วันนี้เราจะมาท้ากันดูนะคะว่ามันหวานอร่อย แล้วก็เป็นของที่มีอัตลักษณ์ไม่เหมือนกับกล้วยไข่ที่อื่นยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ กล้วยไข่กำแพงเพชรค่ะ มาอยู่ที่สวนกล้วยทั้งทีนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราอยู่กับพี่ดวงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดวง
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ดวงนี่ปลูกกล้วยไข่มานานแล้วหรือยังคะ
ปลูกมานานแล้วค่ะตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ปลูกมา
โอ้โหก็คือเป็นอาชีพของครอบครัวยาวมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะยาวมาเลยค่ะ
แล้วกล้วยไข่ที่เราปลูกเนี่ยดูแลยากไหมคะพี่ดวง
ก็ไม่ยากนะคะเขาต้องการน้ำเราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยดูแล
แล้วอย่างกล้วยไข่ของที่กำแพงเพชรเนี่ยเราสามารถทานได้ตลอดทั้งปีไหมคะ หรือว่าเดือนที่เขาจะออกเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นช่วงไหนคะ
คือช่วงที่ออกพิเศษก็จะช่วงศาสตร์
อืม
ไทยอย่างเงี้ยแต่ในกรณีของกำแพงเพชรน่ะโดยกลุ่มเราจะมีการปลูกกล้วยให้ออกได้ตลอดปี
อ่า
ที่ออกหลักๆเลยก็คือช่วงสารทไทย
ค่ะ แต่ก็คือถ้าอยากจะทานจริงๆ เราก็มีทั้งปีเลย
จะมีทั้งปี
เห็นว่ามีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ดวง
ก็ดีนะคะสมาชิกเขามีความ สนใจแล้วก็ร่วมมือกัน แล้วมีกิจกรรมต่างๆเราก็มาช่วยกันแล้วก็รวมกันขายซึ่งเราสามารถจะยกระดับราคาแล้วก็สามารถรองรับผู้ ลูกค้าได้ว่าเรามีกล้วย
ค่ะ
ที่รองรับตลอด แบบนั้นนะคะ
พี่ดวงว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรเราเนี่ยมีจุดเด่นชัดๆอะไรบ้างคะ
ส่วนมากถ้าเขาพูดถึงกล้วยไข่กำแพงเพชรเราก็จะมีในเรื่องของลูกผลกล้วยแล้วก็ผิวกล้วยเขาจะเป็นมีเวลาสุกเขาจะมีตกกะเนาะที่คนกำแพงเพชรหรือคนที่อื่นเขาจะรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อของเขาจะแน่น
อืม
หวาน และปลูกที่กำแพงเพชรก็จะ ดีกว่าที่อื่นเพราะดินของเรามั่นให้ความหวานให้เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
นี ค่ะ ก็คือถ้าใครอยากทานกล้วยไข่ที่มีรสชาติที่หวานกำลังดีต้องที่กำแพงเพชรเลยใช่ไหมคะโอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่เคยลองกล้วยไข่กำแพงเพชรต้องไปหาลองกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะลองชิมเรามีช่องทางการขายที่ไหนบ้างคะพี่ดวง
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้ากำแพงเพชรก็มีติดต่อผ่านจังหวัดได้แต่ส่วนของแปลงใหญ่อะเราก็จะมีเพจคนหาบกล้วย
ค่ะ นี
จ้ะแล้วก็เพจของกลุ่มแล้วก็การประชาสัมพันธ์ต่างๆถ้ากลุ่มแปลงใหญ่เราก็จะมีร้านค้าด้านนอกเราก็จะเอากล้วยพอเราวิ่งผ่านเส้น
่ ค่ะ
ทางเหนือพี่ก็จะไปตั้งร้านค้าไว้เป็นกลุ่มของแปลงใหญ่แล้วจะเป็นจุดรวมกล้วยไข่ ของแปลงใหญ่เป็นกล้วยไข่
ค่ะ
GI ซึ่งได้รับรองมาตรฐาน
อืม
GI แล้วก็ GAP ด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นป้ายว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรหาซื้อได้เลยหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
พิมพ์ว่าคนหาบกล้วยใช่ไหมคะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดวงมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
จากคนหาบกล้วย ขอบคุณ
ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับหน่วยงานนะคะที่แน่นอนว่าช่วยเหลือเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะและในวันนี้เราอยู่กับท่านเกษตรอำเภอคลองขลุงค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านโอ้โหกล้วยไข่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อของกำแพงเพชรอยู่แล้วอยากให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่ากล้วยไข่ของที่นี่มีอัตลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะก็ต้องนึกถึงกล้วยไข่
ค่ะ
สำหรับกล้วยไข่เนี่ยของจังหวัดเพชรจะมีคุณลักษณะมีรสชาติ ที่ไม่เหมือนกับกล้วยไข่ที่ปลูกในจังหวัดอื่น่
นี
นะครับ
ไม่เหมือนเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านอัตลักษณ์ของเราที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ
ไม่เหมือนครับครับผม ก็คืออย่างนี้ครับประการแรกก็คือเรื่องของสายพันธุ์
สายพันธุ์ค่ะ
นะครับสายพันธุ์มีความสำคัญมากนะครับปัจจุบันนี้กล้วยไข่ที่ปลูกในประเทศไทยมีอยู่3สายพันธุ์
อืม ค่ะ
สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์กำแพงเพชรนะซึ่งเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านของเรา
อืม ค่ะ
สายพันธุ์ที่2ก็คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์2สายพันธุ์ที่3ก็คือพัตตะบอง
ค่ะ
นะครับกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนะที่มีรสชาติดีเนื่องจากว่าเราจะปลูกโดยใช้สายพันธุ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเท่านั้นเอง
ก็คือดั้งเดิมของเราเลย
ครับผมครับครับ
ค่ะ
ประการที่2นะครับในเรื่องของ ชุดดินนะชุดดินจังหวัดกำแพงเพชร จะมีชุดดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกกล้วยไข่ นะโดยเฉพาะดินที่จะอยู่บริเวณริมฝั่ง
ค่ะ
ของแม่น้ำปิงสองฝั่งนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะห่างจากแม่น้ำปิงไปประมาณข้างละประมาณ1
อืม
กิโลเมตร
ค่ะ
จะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับมีหน้าดินลึกนะครับ
แสดงว่าก็คือดินที่นี่
ครับ
พอต่างจากที่อื่นปุ๊บก็เลยทำให้พอสายพันธุ์ที่เป็นพื้นบ้านอยู่แล้วก็ยิ่งมีอัตลักษณ์ขึ้นไปอีกด้วยความที่ดินมีความเฉพาะตัวถูกและทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรเราได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกกล้วยไข่หรือว่ามีการส่งเสริมเรื่องของความรู้อะไรยังไงบ้างคะท่าน
ครับวันนี้พื้นที่กล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรเริ่มจะลดลงนะแต่ในเรื่องของเราก็มีการส่งเสริมการเกษตรในรูปของแปลงใหญ่กล้วยไข่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์นะฮะสายพันธุ์กล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรให้อยู่คู่กับจังหวัดกำแพงเพชรสืบไปสำหรับ
อ่า ค่ะ
การส่งเสริมในเรื่องมาตรฐานสินค้านั้นนะครับ นอกจากเราจะพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้มีมาตรฐานนั้นนะวันนี้นะครับเราได้ทำการส่งเสริมการปลูกกล้วยไข่นะโดยขอรับใบรับรอง GAP นะครับคือกล้วยปลอดภัยนะฮะจาก
อืม
กรมวิชาการเกษต
ค่ะ
รในส่วนที่2นะครับเรา ได้ สัญลักษณ์นะฮะกล้วยไข่ GI
อ่า
พัฒนาจาก GAP ขึ้นมาเป็น GI
ได้ GI ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชื่นชอบกล้วยอยู่แล้วต้องห้ามพลาดกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเกษตรอำเภอคลองขลุงมาอย่างสูงค่ะ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับ
เดินเที่ยวสวนกล้วยเพลินจนลืมกินข้าวไปเลยค่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนี้ปีใหม่มีนี่กล้วยไข่ค่ะผลไม้อัตลักษณ์ของกำแพงเพชรที่รสชาติหวานกำลังดีแถมดีต่อสุขภาพและที่สำคัญนะคะกินแล้วอยู่ท้องกินแทนข้าวได้เลยนะใครที่ลดหุ่นอยู่กินกล้วยได้เลยนะคะ โอ้ย <laughs> ได้ยินเสียงท้องร้องไหมคะงั้นเดี๋ยวปีใหม่ขอตัวไปกินกล้วยไข่กันนะคะบ๊ายบาย
ต้องยอมรับเลยนะคะว่ากล้วยไข่ที่กำแพงเพชรเนี่ยโอ้โหรสชาติเด็ดจริงๆใครไปก็ต้องฝากซื้อนะคะและที่สำคัญอร่อยมากๆค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 น.โดยประมาณทางช่อง 5 HD กดหมายเลข 5 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ